สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับผมติ๊กสะเดิดแล้วมาโชว์ Official นะครับผมบรรยากาศหลังเต้ยลาพี่น้องเต้ยลาเต้ยลาแล้วเต้ยลาแล้วหลังเต้ยลาครับผม มาแล้วพี่น้องครับผม
จากเพียง
หลังเต้ยลาครับผมมาเบิ่งบรรยากาศ ศิลปินแต่ละคนนะครับ
เกตเด้อ
พี่น้องครับ
มีงานมีการพี่น้องในเดือลูกหลานสาวน้อยลำเพลินโชว์ในเด้อพี่น้อง
โอ้รอเต้ยลาเต้ยลา แจ้งแล้วพี่น้องครับแจ้งแล้ว
โอกาสหน้าพ้อกันใหม่เนาะ
โอ้เบียงเย็ด ตกรถบ่ ตกหลุมตกหลุม
เอาแอวอ่อนๆโชว์ไป
ไปยังเนาะไปยังไหลบ่ล่ะ ขาพลิกบ่ ขาพลิกบ่ ขาพลิกบ่เฮ้ยยังไง ตกรถบ่ ฮะ ขาแพง
โชคดีมีชัยเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพทุกท่านครับขอบคุณทุกความรักขอบคุณทุกแรงใจขอบคุณทุกแรงศรัทธาขอบคุณทุกการติดตามพี่น้องครับขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขสดชื่นสมหวังดังปรารถนาจงเป็นของพี่ของน้องทุกประการเด้อพี่น้อง
หาหมอหาหมอ ไปพี่นะครับผม โอ้โห
สุดท้ายท้ายที่สุดเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพโชคดี สวัสดีครับ
ครับผมบรรยากาศหลังเต้ยลาครับผมพี่น้องครับผม ป้าโถ โอ้โห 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 โอ้โหพี่ใหญ่เรา พี่เข้มกมลชัย ครับผมปะทุปะทุ โอ้โหพี่วรชัยก็ไม่ธรรมดานะครับผมนี่พี่น้องครับโอ้ย นี่แหละพี่น้องครับ นี่พี่น้องครับ มาดูทีมงานนิวเจนนะครับ ทีมงานนิวเจนว่ายังไงบ้างป้าโถโอ้โห โอ้โห แต่ละคนโอ้โห โอ้โหฟ้าใส โอ้โหสวัสดีสวัสดีป้าโถ น้องเดีย น้องเดีย น้องมานะ โอ้ไม่ใช่
มานาน ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
โอ้โห ลูกสาว ว้าลูกสาว อุ้ยปังจังเลย พ่อลืมทวงพ่อลืมทวง พ่อเพิ่งเห็น อุ้ย เดี๋ยวยืนนะกูเต้ หันหน้ามาหน่อย
เดี๋ยวเราเอาเดี๋ยวนะ คุณเต้ยได้ไหมเนี่ย
โอเค
ได้ปะเนี่ย เต้ย
โอ้โห
ได้แม่
ได้ปะเนี่ย
เป็นไงบ้างครับวันนี้
ไปเลยนะ
ถอยไปอีกแม่ถอยหลังไปอีกแม่
เลยครับวันนี้ครับอะไรครับ นี่ครับผม ขอบคุณมาลัยน้ำใจจากบ้านฮักน้องฮักแพงนะครับ มาลัยจากพ่อกุศลนะครับ
ฮะ
เป็นบ้านี่ กุศล พ่อกุศล กำลังใจจากบ้านฮักน้องฮักแพง
ไม่มาลัยกุศลคืออะไร
ก็จะว่าพ่อกุศลบ่คุณเล่าซื้อกุศล
มาลัยกุศลคือ
ไม่รู้ถามคนเห็นว่า
ถามคนเห็นต้องถามคนเห็น
เขาอาจจะแบบว่าบอกซื้อหรือเปล่า
ต้องถามความหมาย ก็จะเป็นบุคคลที่เพื่อนบ่อยากออก
เพื่อซื้อมาลัยกุศล
ก็จำได้แต่หนู
ซื้อเพิ่นซื้อกุศลนั่นแหละ
พ่อแม่คะหนูจะบอกอันนึง
ครับ
ว่า
พี่ตังกับพี่อามเป็นคนซอยชีวิตหนูมื้อนี้เพราะว่า
พอชีวิตเรื่อง
หนูหิวข้าวบักคัก
เดินไปซื้อมาม่าที่เซเว่น1 กิโล
อ๋อเหรอเซเว่นไกลไหมโอ้เซเว่นไปปตท
เออ
หนูหิวจนแบบ
น้องหิวข้าว
หนูบ่รู้สิกินอิหยังแล้วแม่ค่ะ
นี่เขาจะเป็น
ซอยแน่ซอยหนูแน่บ่
ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม
ปลาบ่ ซอยแน่ซอยหนูแน่บ่
คุณเต้ย คุณเต้ย
เอาใช่
แม่ซอยเท่านี้
ใช่ไหม
คุณเต้ยรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น
อะไร
เตยเตย
ซื้อหม้อต้มเลยหนึ่งหม้อ
โอ้โห
แล้วพี่อาร์มก็ซื้อหม้อต้มมาให้พี่ตัง
โอ้ก็ได้เงินไง
โอ้โห
เท่าไหร่
ได้มาอะไรไง
นี่ไง
ได้มาอะไรเป็นพันไง
เตยเตย
มันก็คุ้มไหมล่ะ
หนูก็เลยทักหาพี่อาร์มว่าพี่อาร์มมีอะไรให้หนูกินบ้างไหมคะหนูหิวแบบหนูบ่ไหวแล้วตอนนั้นพี่อาร์มก็เลยบอกว่าพี่ซื้อมาม่ามาอยู่นะมากินกับพี่ไหมหนู อุ้ยบ่หนูเกรงใจมีถ้วยแยกบ่ค่ะพี่เพิ่นก็เลยไปซื้อถ้วยมาให้
มีตัวแยกปะค่ะ
ซื้อโฟมมาให้
ถ้วยโฟมมาให้แบบตักกินด้วยกันแบบ
ต้มไม่พอ
แล้วฉันไม่ได้กินเลยงงมาก
ก็ไม่มากินไง
ก็เธอไปไหนมา
พี่ตังก็
นอนหลับงง
พี่ขึ้นฉากไงพี่ก็เลยกินโค้ก
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยนะ
พี่ฝากถือกล้องหน่อย
ครับ
ฝากถือด้วย
นอนหลับ
เอาฮักแพงจะเรียน
คืออะไรคะจะทำอะไร
จะถ่ายคลิป
จะไปเอาฉากให้เขา
อ๋อพ่อเดี๋ยวหนูจะไปแล้วครับ ร้านพ่อตุ้ยบริการสุดๆ
โอ้
พอ
พ่อตุ้ยพ่อตุ้ยพ่อตุ้ยครับ
ครับเราจะไม่ได้เจอกันหนึ่งวันนะ
ทำไมเวลาผมใช้พ่อไม่บริการอย่างนี้เลยอ่ะ
ตังไปก่อน
อันนี้ผู้สาวเนาะ
บอก
หนึ่ง
จะเก็บฉาก อีก2 นาทีว่ะอีก2 นาที อีก2 นาทีอีก2 นาที อีก2 นาทีครับ ใกล้ครบ8 นาทีแล้ว นะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ นี่นะครับบรรยากาศหลังเตยล่าครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิ ขออนุญาตทำงานกันด้วยพี่น้องครับเดี๋ยวลง เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งไหมครับพี่น้อง
ดี นี่นะครับบรรยากาศ
นี่งานใหม่นะงานใหม่สติ๊กเนี่ย
เออ ได้มือละจักบาท
ฮะ
ได้วันละเท่าไหร่
โอ้ยหูคือกันก็ว่าจะให้
500นั่นแหละ ได้วันละ500ก็เอาละ เฮ็ดหลายๆหน้าที่ก็สิได้เงินหลายๆ
สัมผัสกล้องกูเลยแน่เลย
อิหยังก่อน กล้องสมุดมีเอาไปไว้หลังรถคูเตอร์เลย ไปได้บ่น้อนี่เนาะ ของคือหลายแฮงแท้ โอ้ยหน้าหยือแฮงพี่น้องอยากไปเช็ดหน้าอยู่ นะคะ กำลังเต้ยลา บรรยากาศหลังเต้ยลาหน้าหยือแฮง นู่น สีคันสีดำสกลนครไป รถจอดตรงนู้น จอดข้างๆรถแม่ติ๋ม ไปรีบไปขนของมา นี่นะคะบรรยากาศ
ได้ไหนมาแล้วเนี่ย
เต้ยลาเต้ยลา พี่แอดมินนะคะ
แกงว่าเราไม่ได้นอน
แอดมินไม่ได้แต่งหน้าเลยเหรอ
ไม่ได้นอนเพิ่งตื่นก็เลย
อ๋อเหรอ
ไม่อยากเข้ากล้องเท่าไหร่เลย
ก็สวยอยู่ครับ ไอ้หนูน้อยหมวกแดง พี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อของอาร์มบ๊ายบายเด้อค่ะ ใส่ล่ะพ่อติ๊กอ่ะ ครบแล้วครบแล้ว3 นาทีแล้ว
ครับสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ ผู้ใดกดติดตาม ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งครับผม
เออ
ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ขอให้ถูกหวยที่ร่ำรวยครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ
เออ
สวัสดีครับ
เบิ่งงานใหม่เราพี่น้อง